นะครับ วันนี้จะพามาการตัดเข้ามุมครอบเมทัลชีทนะครับผม วัดมาได้เท่าไหร่ แล้วเราก็เผื่อไปอีก 2 เซนนะครับ แล้วก็ไปอีก 2 เซน แล้วก็ตัดผ่ากลางเลย ปรับครอบมุมสวยๆ สไตล์ทีมงานเกรียงไกรนะครับ เอาตัด ตัด แล้วก็พับ พับ พับ พับเข้าไป แผ่นมันหนา พับยากนะครับ แล้วก็บาก 45 องศา พับนะ อันนี้บาก 5 องศา พับนะ พับ แล้วทีนี้ก็มาข้างนี้ต่อ อันนี้อยู่บน อันนี้อยู่ล่าง อย่าเอาล่างทับบนนะ น้ำไม่ไหลขึ้นบน น้ำไหลลงล่าง มุม เล็งให้แม่น ปั๊บ อันนี้ก็ตัดให้ได้ฉากนะครับ แล้วมันจะเป็นครอบที่สวยงาม สไตล์เกรียงไกร มุงกระเบื้องจะใช้ครอบเมทัลชีท ทีนี้พับ มาชมครับ การพับข้างหน้าเลย ดูให้ดี มันจะเป็นสีการพับมุมที่สวยงาม ปั๊บ โอเค ตบมือ แล้วก็ซูมเข้าไป ปั๊บ โอเค